ตัว
มีติดตัวเอาท่านให้
โอ้โห
สมเด็จสมเด็จเจ้าบ่าวเจ้าบ่าว
เจ้าบ่าวเจ้าบ่าว
ครับครับ
อ่ะ
อะไรอ่ะ
พระพระพระ
โอ้
โอ้
ให้ให้กระผมนะ
อ่า
นี่พระ ขอบคุณ
รุ่นไหนเนี่ยหลวงตา
เป็นบุญอย่างยิ่งเลยที่ได้สมเด็จ
อย่าอย่าอย่าเอาไปกินนะ
ที่วัดระฆังหรือวัดไหนครับเนี่ย
ปกโพปกโพ
อ๋อผม
วัดวัดคุณวัดคุณอินวัดคุณอิน
ผมจะมีเจ้าสาวแล้วก็ให้เจ้าสาวแล้วกันเนาะ
หลักหลักเจ้า
ยอม
อุ๊ย
สาว
หลวงพี่เจ้าขาอุ้ยตอนนี้เพราะความสวยเป็นเหตุเจ้าค่ะไปไหนผู้ชายก็มองกลัวโดนข่มขืนขอของหน่อยเจ้าค่ะ
นี่โยม
อะไรอ่ะ
ประหลัดขิก
อ๋อ
อะไรอ่ะ
ตั้งนะโมสามจบวนที่ปากสามรอบ รักกูหลงกูรักกูหลงกู
อ๋อ
อุ๊ย
อยากได้คนไหนได้ตามใจสั่ง
จริงวะ
แม่
อันนี้โยม อาตมาให้ โอ้โยมทำไมเก็บไปตรงงานนะ
ไม่มีที่เก็บหลวงพี่ต้องหาขอแบบว่า แบบมันมองไม่ค่อยเห็นนะเวลาใช้มัน
อันนี้นะโยม
อะไรอะ
นี่นายอำเภอขิกโยม อันนี้ไม่ต้องวนทิ่มได้เลย
ยิ้มได้เลย
แล้วแต่โยม
มัน มันแบบ ขออีกอันนึงได้ไหม
โยม โยมอยากจับอยากได้
ไม่ใช่ไม้อีอ่ะ ที่จะเป็นไม้ตะพืช อันนี้อาตมาให้ โยม โยมไม่ใส่สร้อยนะ
ไม่มีไม่มีของขลังละสิเจ้าคะเราไม่มีได้ห้อยอะไรเลย
เดี๋ยวอาตมาให้ไปโยมไปเลือกกรอบเอา
เอาแบบเล็กๆน่ารัก
เอาใส่กรอบนะ
จ้า ได้แล้วของดี หลวงพี่
อบตขิกโยม
ยังไงอะ
เอาเลยอาตมาให้
แล้วห้อยคอเลยเหรอ
นี่ไม่อันนี้ไม่ใช่เมื่อกี้เนี่ยของเล่นอันนี้ของจริงครับ ให้ดูขาวเปล่า เรือล่มที่อยุธยานะวัดสนามชัยอะ
โอ้เป็นไงเจ้าคะ
แม่นี่พกไปนี่
โอ้
นี่แม่กูพกไป
พกไปเป็นไงเจ้าคะ
รอด
ตายตั้งแต่คนแรกเลย ศพยังหาไม่เจอหนักนี้เนี่ย
จะพูดทำไมขอเจ้า
ให้ให้ให้ เฮ้ยโยมจะจับนี้อย่างนี้
เดี๋ยวพกเลย
โยม อย่าพกตรงนั้นเดี๋ยวได้เสียกับอบต
ไม่แบ่งไม่แบ่งให้เราเล่นบ้างเลยเราก็เตรียมมา
โอ้งอนงอน
ไม่รู้ไม่รู้ว่าท่านมีใหญ่กว่า
หลวงพี่หนูเอาสองอันเลย
ฮะ
ขอสองอันเลย
ฮะ โยม
ชอบ
โยม
เดี๋ยวจะ
เจ้าขา
ก่อนจะสวดก่อนจะอะไรตกลงกันซะก่อน
ตกลงอะไรเจ้าคะ
จะใส่ซองจะใส่ซองให้กูกี่บาท
นี่เลย เอา เป็นพระเป็นเจ้าจะ เรียกได้ไงแล้วเจ้าคะแล้วแต่ปัจจัยแล้ว
เมื่อวานไปสวดประจินเหมารถตู้ไปสามพันเจ็ด
ทำไมเจ้าคะ
กลับมากุฏิเปิดซองดูมีซองละยี่สิบ
เอา มีเจ้าภาพแบบนั้นด้วยเหรอ
ไม่รู้ว่าเขาใส่ผิดหรือจงใจ
แล้วยังไงดีเจ้าคะ
อาตมาขอเรียกได้ไหม
เรียกเลยงานใหญ่เรียกมาเลย
สอง สองแสน
โว้ย แพงไปลดมานิดนึงสองแสนนี่หาดวงเก้าได้เลยนะเนี่ยตั้งสามคืน
มึงไม่เอาดวงเก้ามาสวดหากูมาสวดทำเหี้ยอะไร
เออ
เออเอาไหม
ลดหน่อยลดหน่อย
หมื่นห้า
ว้าว
ห้าพัน ห้าร้อยส้นตีน กูไม่ใช่แตงสุพรรณนะมันต่อกูเป็นปลาหมึกย่างเลย
ได้เจ้าค่ะห้าร้อยก็ห้าร้อย
ห้าร้อยฮะ โอเค
อาราธนาสิทธิ์เลยนะเจ้าค่ะ
แล้วแต่โยม
ไม่ยุ่งไม่ยุ่ง
เดี๋ยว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 ท่าน
อะ
เท่าไหร่ห้าร้อย
ห้าร้อย
องค์ละเท่าไหร่เนี่ย
เดี๋ยวค่อยแบ่งยังไม่ได้ตังค์เลย
ไม่ยุ่ง
แล้ว แบ่งตรงนี้เดี๋ยวท่านเมาแบ่งไม่รู้เรื่อง
โยมอาตมาเขาแบ่งตังค์กับแป๊บนะโยม
เอาเจ้าค่ะเจ้าค่ะ
รับจากโยมเนี่ยคนสวยเนี่ยเขามาห้าร้อย
ครับ ครับ
ผมสามร้อย
เออ
คนขับรถสองร้อยที่เหลือท่านเอาไป
ไม่ยุ่งไม่ยุ่ง
ไม่ได้เดี๋ยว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  คนขับรถด้วยเหรอ
คนขับมันมายังไงแล้ว
เออเท่าไหร่รับ
ห้าร้อยอย่ารับจากโยมเนี่ยเขามาไง
เจ้าค่ะ
เออ
คนขับรถสองร้อย
ท่าน
ผมสามร้อยที่เหลือท่านก็เอาไปสิ
อ่าแล้วจะจะเหลืออะไรก็หมดแล้ว
ก็หมดไง แล้วไงอ่ะ
อ่าแล้วผมมาสวดทำไมเนี่ย
ไม่รู้เรื่องมึง
เอา เอาทำไมพูดอย่างเงี้ย
เอาทำไมอ่ะ
เอางานที่แล้วผมก็รับห้าร้อยอ่ะแบ่งคนละสองร้อยห้าสิบคนขับรถไม่ต้องสภาพเขาจ่ายต่างหาก
ฮะ
อ่ะแล้วทำไมไม่แบ่งคนละสองร้อยห้าสิบอ่ะ
ก็มึงโง่ไง มึงมันไม่มีงัวปนไอ้ควายล้วนๆมึงให้กูไหมเล่า
นี่จะเปรี้ยวกันไงเนี่ย
ไม่ได้เปรี้ยวกูไม่ใช่
ไม่ยุ่ง
เดี๋ยว หายเดี๋ยวมีเรื่อง
อะไรอ่ะ
เอาไปไหนอะงานยังไม่เริ่มเลย
เดี๋ยวก่อน
เฮ้ยเบียร์กู
เอา
อะไร
ของผม
แค่นี้กินไม่ได้ไง
ก็แล้วแต่
อ่ะพี่ท่านยังไปกินมาม่าที่ห้องผมเลย
เอ้าทำไมน้ำร้อนกูต้ม
ไม่ต้อง มาขึงจีวรเลย
อะไรตามจีวรน่ะ
อ่ะ
เอาลาวกูเป็นคนขึง
ไม่ต้องมานอนในกุฏิกูเลย
พ่อมึงสร้างเหรอ
พ่อกูไม่ได้สร้างหรอกแต่พ่อกูทำบุญกระเบื้องไปแผ่นหนึ่งพ่อกูเป็นเจ้าของกุฏิ
มันมั่วอะไรโยม
อ๋อ
อะไรมุ
หลวงพี่
อะไร
ยังไงเจ้าคะ
อ่ะโยมฟัง
เอ้าจะเป็นเจ้าของกุฏิได้ยังไง
หน้าฝนนะโยมฟังให้ดีหน้าฝนกุฏิเนี่ยมันสร้างอยู่ที่ต้นมะพร้าว
ใช่
ลูกมะพร้าวร่วงลงมาถูกหลังคาหลังคาแตกฝนตกนอนไม่ได้
อืม โอ้เป็นรูสิ
พ่อผมไม่เห็นว่านอนไม่ได้พ่อผมเลยซื้อหลังคามาแปะแผ่นหนึ่ง
เออ
พระนอนได้ไหม
ได้สบายเลยทีเนี้ย
อ้าวพ่อผมเป็นเจ้าของกุฏิไหม
กระเบื้องแผ่นเดียว
เออ
เป็นได้เลยเจ้าของกุฏิ
เออ ฮะทีหลังอย่ายุ่งเข้าใจเปล่า
เข้าใจ
ตกลงเท่าไหร่
คนละสองร้อยห้าสิบ
จริงอะ
โอเค
โอเคเลย ยอมฉันก่อนได้ไหมเนี่ย หิวเลยเนี่ย
สวดก่อน
สวดก่อน
อาราธนาศีลโยม
เมื่อเย็นยังมามาไม่ทันไข่พะโล้เขาเลย